สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนเด้อมามากินส้มตำตอนบ่ายๆนะแม่ตูนนะคะ ทุกคนค่ะแซ่บๆเด้อจ้า อยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยในประเทศนอกประเทศจ้าทั้งใกล้และไกลมามาแซ่บๆคือเก่า <laughs> กินส้มตำกินตำหมักฮงกินกับขนมจีนเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากไปหาบน้องไปส่งน้องหลามา แต่ไปยันเลือกสุดแล้วก็เลยมาจวดตำมะฮง พี่น้องเห็นอยู่บ่ เห็นอยู่ดอกเนาะของกินเห็นตำหงเห็นตลอดเนาะพี่น้อง ขออภัยมือยุบเด้อพี่น้องเด้อ ตำใส่อีปู อีปูใบไม้จ้ะพี่น้องจ๋า ปูใบไม้ไข่ๆเลย ดองไว้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเลยจ้า ขออภัย แซ่บร้านจนเรียกมือ <laughs> อุ่นเส้นลวกเอา เสียงยำกับปูดังโคบโคบพี่น้องเอ้ย มามา กินพอสื่นตานอนยามบ่ายๆเด้อจ้า ถ้ากินกับเฮากับผักแพรวเลยพี่น้อง ผักหยังก็ได้เนาะแล้วแต่คนชอบเนาะพี่น้องเนาะ กินได้ทุกอย่างนั่นแหละ เอาที่เรามี งามแดงจังหวัน แม่ตูนบ่ได้ใส่เผ็ดบันไดเด้อจ้ะ เพราะว่ามันนั่น กินเผ็ดบ่ได้แม่ตูนเจ็บกระเพาะ กินพอดีพองาม กินปานกลางนะพี่น้องจ๋า ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ จูบกินน้ำมัน เส้นกระปุ้นแห้งเอามาลวกเอา ผักก็งามๆ ผักก็อยู่ในสวนเฮือนเราเองนี่ล่ะ ไม่ต้องไปหาตลาดละผักอันนี้ เก็บกินโลดเนาะพี่น้องในบ้านมีต้องกินไป ซื้อที่แนวเฮาบ่มีไปแนวมีก็บ่ต้องซื้อมัน คนเฒ่าคนแก่กินเผ็ดบ่ได้เด้อ กินแล้วเจ็บกระเพาะ โอ้โห ขนาดนี้ยังเผ็ดได้พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตกินน้ำก่อนเด้อ ว่าแต่กินกลางวันนี่เนาะเพิ่นผู้ดังดีนี่มาเลยได้พี่น้อง พอละเงิดเพิ่นอยู่ ได้มันกินหยังเพิ่นก็มาโลด ขออนุญาตกินคำนี้ก็เด้อสิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วไปพอกันคลิปใหม่แล้วพี่น้องเนาะ ยามพี่น้องเบื่อเมื่อใดก็นั่ง กินแต่โซ่โซ่กิน <laughs> จะพาเบื่อกันได้พี่น้องเอ้ย พาเบื่อกันได้ยังขึ้นฮอดกันอยู่ไร เอาสำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาพี่และน้องไปก่อนไปพ้อคลิปหน้านะพี่น้องเนาะขอบคุณมากๆผ่านนานๆที่ก็ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่ อาการของ คนทำงานเนาะมือว่างกับลงมือบ่ว่างก็คือ ตามภาษานั่นแหละ <laughs> ขอบคุณมากค่ะลาก่อนนะคะ